อันนี้จะเป็นกระทงรูปพญานาค สวยมาก วิธีการทำนะครับ จากปากคลองตลาดนะครับนี่เป็นช่างฝีมือเลยระดับเลยนะ นี่กระทงระดับประกวดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ประกวด จะนำไปประกวดก็จะใส่ประดับดอกไม้ สวยๆทุกอัน นี่จะเป็นกระทงเปล่านะก็ยังไม่ประดับ อันนี้เป็นหางหางพญานาค เดี๋ยวดูอันนี้กำลัง อันนี้กำลังประดับเลยครับสวยอันนี้ก็พญานาค ร้านนี้สวยกระทงระดับประกวด งานฝีมือ มาถ่ายให้ดูครับวันนี้จะมีกระทงสวยๆกระทงที่ประดับ เดี๋ยวจะไปดูกันทางนู้นอีกครับ
ซื้อเต่าให้ลูกข้างในอะ
อันนี้ก็เป็นกระทงเปลือกข้าวโพด
ขอบคุณค่ะ
ผู้คนคึกคักนะครับวันนี้ ดูบรรยากาศรอบๆ นี่ก็เป็นกระทงจาก เตยลาย นี่ทำจากเตยลาย นี่ดูจีบ
อันนั้น พระพึงค่ะกระเตยลาย
อันนี้จะเป็น ต้นพับพลึงนะจะทำเป็นดอก
โทรลาย
อันนี้ทำจากต้นพับพลึงต้นพับพลึงนี้สามารถย้อมสีได้นะย้อมสีเป็นสีชมพูสีแดงเนี่ยที่มาทำเป็นเย็บแบบสวย อย่างนี้อันนี้เตยลาย
ค่ะ
งานฝีมือสวย
ยี่สิบบาทจ้ะ
สวยมาก ร้านนี้จะสวยมาก
อ๋อยกถุงก็ยี่สิบค่ะ
แม่ค้าทำมาขาย บัว มงกุฎมงกุฎก็ทำจากเตยลายครับ
เตยลายใหม่ๆสดๆเลยจ้ะยาวด้วยไม่ใช่สั้น เนี่ย
อันนี้ก็สามารถไปไปพันกับต้นกล้วยได้เลยอ่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สวยทำสวยอันนี้สวยนะ สวยมาก ซื้อเป็นเส้นไปก็จะไปไปห่อห่อกับ ต้นกล้วยก็เจอได้เลยครับ ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณมาก
ค่ะค่ะ
คนก็สนใจซื้อกัน
แอนจากป้า
ในร้านนี้ก็จะเป็นกระทงที่ประดับแล้ว กระทงสำเร็จรูปอย่างนี้ซื้อไปก็ลอยได้เลยครับ ร้านนี้จะเป็นร้านที่เขาขายพวงมาลัยนะเขาขายพวงมาลัยแต่งงาน เขาขายประจำ ถ้าเป็นยังหน้าหน้าลอยกระทงเนี่ยก็ทำกระทงสวยครับกระทงจากเย็บแบบ แล้วก็จะส่งส่งเป็นอย่างเงี้ยส่งเป็นถุงอย่างเงี้ยเลย ใส่ถุงส่ง ก็จะมีลูกค้าสั่ง อย่างเงี้ยประดับแล้ว ซื้อวันนี้ก็พรุ่งนี้ไปลอยได้เลย มีธูปเทียนเสร็จ กระทงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เป็นกระทงธรรมชาตินะทำจากใบตอง ให้ทำจากต้นกล้วยฮะต้นกล้วยแล้วในกลีบมันก็จะเป็น เตยลายประดับด้วยธรรมชาติทั้งหมดสามารถไปลอยได้เลยซื้อไปลอยได้เลย กระทงละหนึ่งร้อยห้าสิบ ตรงนี้ก็จะเป็นตามอะไรสวยๆ ก็สามารถไปทำมาลัยได้ไปทำประดับกระทงได้ กระทงดอกข่าก็สวย ดูนะครับคึกคักเลยนะครับวันนี้ดูนะดูผู้คนครับ ค้าขายกันวันนี้สนุกสนานทั้งคนซื้อทั้งคน คนขาย สนุกเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าตลาด ยอดพิมานที่เราเคยถ่ายเมื่อตอนวันวันแม่ถ่ายพวงมาลัย พวงมาลัยวันแม่ตลาดนี้ครับ ตลาดยอดพิมาน กลางปากคลองตลาดเลยครับ อันนี้ก็เหมือนเดิม อันนี้อันนี้ถุงละสี่สิบครึ่งโล
ครึ่งโลสี่สิบโลละแปดสิบวันปีนี้ กล้วยไม้โลละแปดสิบครับแปดสิบ
วันนี้ วันนี้เฮียชัยเจ้าเดิมขายประจำ
ครึ่งโลสี่สิบเส้นเส้นละยี่สิบบาทยาวๆครับยาวๆ
ขายไปทานข้าวไปขายดีครับวันนี้
กระทงใบละสามสิบสำเร็จรูปครับ
เรือไทยก็ปกติแกจะขายดอกจำปีนะครับอยู่หน้าตลาด ยอดพิมานปากคลองตลาดนะครับ อันนี้ดอกจำปี ดอกจำปีเฮียชัย ทุกร้านก็จะปรับอย่างเทศกาลลอยกระทงก็จะปรับมาขายอุปกรณ์กระทงกันด้วยปกติเขาจะขายกันอยู่แล้วปกติ ก็วันนี้ก็จะปรับปรับมาขายกระทงด้วย ถ้าทุกร้านเนี่ย จะดูทุกๆร้านจะมีเป็น ดูผู้คนครับเยอะครับวันนี้เนืองแน่นเลยครับวันนี้วันโกนนะครับพรุ่งนี้วันสิบห้าค่ำพรุ่งนี้ลอยกระทงแล้วครับ วันนี้เนืองแน่นเลยครับ ปากคลองตลาดครับ ดูบรรยากาศเก็บบรรยากาศกันครับ
ไม่ครับขอลอยครับ
ไม่ใช่โฟมก็ขายไม่ได้ราคานี้ เอาไหมคะสิบห้าบาท นี่สวยนะในใบใหญ่
นี่ครับเยอะแยะเลยครับ
กระทงชาววัง
อันนี้กระทงสำเร็จรูป มันมันต้องเป็นโฟมครับเพราะลูกมันใหญ่ต้นกล้วยมันไม่ใหญ่ขนาดนี้หรอก มันต้องเป็นโฟม ต้นกล้วยไว้เดี๋ยวถ้าเขาปลูกได้เขาจะเอาต้นกล้วยตอนนี้ใช้โฟมก่อนครับ
อ่า
อย่างต้นกล้วยรูปหัวใจก็ไม่มีนะครับเขาก็ต้องใช้โฟม
หัวใจส่งหมดเลยครับ
สวยมากสวยมาก ทำปานีตนะครับทำปานีตลูกกันเท่าไหร่นะ
สิบห้า
สิบห้าบาทนะไม่แพงนะครับลูกสิบห้าบาทจีบสวยนะจับจีบสวย
เท่านี้แหละ สิบห้า
สิบห้าบาทก็ซื้อไปก็สามารถไปประดับใส่ดอกไม้ไปก็ไปขายได้ ตามงานตามท่าน้ำ สนุกครับคึกคื้นเลยครับ
สี่สิบบาท
อาทิตย์หน่อยเนอะ
เดี๋ยวนะครับผม
ตรงจ้าพี่ใบตองจ้า
เยอะเลยครับร้านนี้เยอะเลยทำสำเร็จมา
ไม่ต้อง
ดูบรรยากาศครับคึกคื้นเลยครับวันนี้
ตั้งแต่เห็นพี่มันเดินไป
มาดูบรรยากาศทั่วๆกัน
ด่วนๆเลยโคกสามแก้ว
อันนี้ก็จะเป็นจีบ
โคกสามแก้ว
จีบสวย อันนี้จีบสำเร็จสวยนะครับ
เดี๋ยวกล้วยสวยถุงละร้อยจ้า
ดูผู้คนครับวันนี้เยอะเลยครับ วันโกนนะครับวันนี้วันโกนสิบสี่ค่ำพรุ่งนี้ก็สิบห้าค่ำวันเพ็ญ วันลอยครับวันนี้เก็บบรรยากาศ บรรยากาศช่วงนี้ก็จะเดินไปทางโน้นก็จะไปสะพานพุทธที่เห็นเจดีย์ทางหน้านั่นก็คือวัดเลียบ เจดีย์วัดเลียบ ตรงหน้าวัดเลียบฝั่งขวามือไปก็สะพานพุทธ ซ้ายมือไปก็จะมีโรงเรียนสวนกุหลาบ เพาะช่าง วัดเลียบข้างหน้ามีงานด้วยนะ วัดเลียบตรงนั้นก็จะมีสวนลอยฟ้าเจ้าพระยาปาร์ค คึกคักเลยครับคึกคัก ให้ดูบรรยากาศกัน คืนสิบสี่ค่ำนะครับคืนถ้าพรุ่งนี้ก็จะเป็นสิบห้าค่ำลอยกระทง ตรงข้างหน้านั้นวัดเลียบมีงานด้วยขวามือก็จะเป็นสะพานพุทธ ลงสะพานพุทธตรงไปซ้ายมือก็วิ่งตรงไปโน้นก็จะเป็นโรงเรียนสวนกุหลาบโรงเรียนเพาะช่าง ออกไปทางดิโอสยาม วันนี้รถรถก็พอไหลไหลได้นะไม่ติดมาก ถ้าจะเอารถมาก็จอดทางแถวสะพานพุทธทางเนี้ยแล้วก็ทางกรมที่ดิน อีกทางนู้นก็จะเป็นสนพระราชวังแถวนู้นก็จะจอดได้สนพระราชวังรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ตรงนั้นนะครับตรงโรงเรียนราชินีโรงเรียนราชประพิธก็จะมีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินนะครับรถลอดใต้เจ้า แม่น้ำเจ้าพระยาไป ฝั่งธนได้ข้ามไปฝั่ง สถานีท่าพระ